สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้มาทำกับข้าว ไปดูกันว่าเป็นเมนูอะไร เอ๊ะปลากระป๋อง ราคาถูกมากเลยนะครับ ทานได้นะราคานี้ ผักบุ้งอ๋อแกงส้ม ผักบุ้งใส่ปลากระป๋องนะครับ อร่อยอร่อยมีประโยชน์นะครับ ประหยัดราคาประหยัดด้วยนะครับ ผักบุ้งกำละ15บาทนะครับผักบุ้งแก้ว ปลากระป๋อง โอ้ราคาถูกนะครับ เฉลี่ยกระป๋องละ10บาทแล้วกันอ่ะ10บาท10บาท อันนี้15เป็น25บาทนะครับ กับข้าวเช้านี้25บาทครับ ทานได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ อย่างนี้เนาะ แนะนำนะครับ อาหารยามเช้าราคาประหยัด ยุคนี้ต้องยุคประหยัดนะครับ กินให้อิ่มนอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็สู้กันต่อไปนะครับ ทุกคนมาส่งกำลังใจครับ สวัสดีครับ